สวดสวดจักบาทนะพี่น้อง ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับเสียงปรบมือรอยยิ้มและรางวัลนำใจนะครับผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยงวดสีมาเด้อ สำหรับผู้ใดบ่ตบก็ขอให้แฟนลงทางกลับบ้านสุมือสุมือเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ว่าสีนั่งอยู่ลานเพื่อนแห่งนี้หรือสีเบิ้งไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ทางบ้านนะครับขอบคุณขอบคุณครับที่พี่น้องเสียสละเวลามานั่งให้แรงเชียร์แรงใจนะครับแต่ว่ามามื้อนี้แปลกเว้ย
แปลกแบบใดพ่อ
ฮะ
แปลกแบบใดครับ
แปลกว่าสาวซ้ำน้อยหนาห้านหลายแม่มื้อนี้แม่แต่ว่าวัยรุ่นถอยไปเลยมื้อนี้วัยรุ่นถอยไปไม่ได้สาวซ้ำน้อยวันต่อมื้อนี้
<laughs> เออ
<laughs> ครับตอนนี้ครับพี่น้องกำลังทยอยมาทยอยมานะครับบางคนก็ย่านฟ้าย่านฝนอยู่
ครับ แมน
เอาพี่น้องผู้ใดถือโทรศัพท์นะครับผู้ใดถือโทรศัพท์นะครับเอาถ่ายเอาเวทีถ่ายเอาผลงานการแสดงนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้พี่น้องให้พี่น้องทั้งบ้านรู้จักว่าเออเช็คอินออกไปเลยว่ามื้อนี้พี่น้องมามวนมาเอาบุญบ้านพันมูลนะครับ
ครับ
เป็นบ่
บ้านบ้านหนองพันมูล
หนองพันมูล
ครับตำบลเมืองทุ่งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ป้าแสดงว่าบ้านนี้รวยเด้เนาะ
เอาคือวางสันพ่อ
โอ้ยฟังแต่ว่าพันมูลแน่เนาะ
พันมูลนี่หมายถึงว่ามรดกหลายทรัพย์สินหลายมูลหลายหน้าหลายสิบ่
แมน
สิอ่อนอ่อนซ่อนอยู่ดอกพ่อพี่น้องบ้านหนองพันมูลเพิ่นว่าพี่น้องบ้านหนองพันมูลมามามื้อนี้นี่บ่บ่มีแต่พี่น้องบ้านหนองพันมูลเด้พ่อ
ดี บ่
มีพี่น้องจากหลายหม่องหลายบอนมาให้กำลังใจพร้อม
แมนอยู่ครับพี่น้องมาจากต่างถิ่นต่างแดนมากกับมีมาแต่เวียงแต่เว้นครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลครับที่มาให้แรงเชียร์แรงใจมาแต่เว้นมาถามข่าวข่าวเอาของกินของฝากมาตอนครับโดยเฉพาะพี่น้องเบิ้งกลุ่มปิดอยู่ทางบ้านนะครับอยู่ต่างประเทศก็มีอยู่ต่างจังหวัดนะครับบางคนอยู่ในงานก็มีแต่ว่าหังหังเบิ้งเทิงหน้าเวทีเบิ้งเทิงเบิ้งเทิงโทรศัพท์
ครับ ครับ เบิ่งทั้งแมนผู้ลางคนมามาเบิ่งหน้าเวทีสดๆแล้วซื้อไล่สดไว้พร้อมไปถ้าเบิ่งย้อนหลัง
นี่ ครับว่าแม่นเดี๋ยวคอมเมนต์ไปน้ำมูลน่ะล่ะเบื้องหน้าเวทีแต่ว่าคอมเมนต์ไปน้ำมูลล่ะขอบคุณขอบคุณนะครับความหักความแพงที่พี่น้องมีให้กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์มาหลายครั้งหลายเทือว่าสิมาบ้านอ่าบ้านย่างเนาะ
ครับ
ว่าจะมาบ้านเปื่อยและหลายๆบ้านบ้านเอียงก็ฝากไปนี่แม่ครับมาหลายครั้งหลายเทือพี่น้องกลับมาให้แรงเชียร์แรงใจคือเก่านะครับซึ่งปีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอ่าที่ปีนี้รู้สึกว่าร้อยเอ็ดจ้างหมอลำหลาย
จ้างหมอลำหลายระเบียบวาทะศิลป์ก็มามาดูมาหลายอำเภอพร้อม
ครับแม่นมาหลายอำเภอพร้อมครับก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆครับจังใดมื้อนี้ก็หวังว่าพี่น้องคงสิอยู่ให้แรงเชียร์แรงใจไปจนก็ว่าเลิกล่าจากกันไปผู้ใดอยากฟังลำซอแจ้งขอเสียงดังๆแน่เร็ว
ครับ
โอ้ย พี่น้องพี่น้องห้องบ่พ่อเคืองได้นี่
เอาคือวางสันพ่อ
คือกรรมการเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเอาแต่พี่แต่น้องสันเด้
ครับ
คันพี่น้องอยากฟังล่ำแจ้งเพิ่นก็จะเล่นแจ้ง
ขึ้นอยู่กับพี่กับน้อง
แม่นขึ้นอยู่กับพี่น้องเอาพอยากให้เลิกตีสามขอเสียงแน่
มีคือกัน
เอาโอ้ โอนัดกับผัวไว้ <laughs> เพราะว่าคันบ่กลับตีสามข่อยสิออกไปเด้อว่าซั่นก็เลยสิได้กลับตีสามครับอันนี้ขึ้นอยู่กับน้องกับนุงกับเยาวชนสุขุสุคนเด้อครับเพราะว่าความปลอดภัยของพี่ของน้องส่วนมากเจ้าหน้าที่เพิ่นให้ความสำคัญ
เพิ่นห้ามบ่พอเพิ่นห้ามให้เต้นให้ม่วนบ่มื้อนี้
บ่บ่ห้ามเต้นบ่ห้ามย้อนบ่ห้ามฟ้อนห้ามอย่างเดียวคือตีกันเท่านั้น
ครับ ห้ามทะเลาะวิวาทครับ
ครับห้ามทะเลาะวิวาทพ่อเด้อยังไงก็เบิ่งเอากันเด้อเยาวชนนะครับอ่าผู้สาวเรือหน่อยคือกันครับยายหยุมกันเด้อ <laughs> ครับมวนได้เต็มที่แต่ยะตียะขากันเป็นพ่อนะครับผมมือนี้ก็ต้องขอบคุณครับอ่าอ่าลูกผู้ใหญ่ดอกบ่เวลาพ่อผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนุ่มๆครับแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการสุขุสุคนนะครับที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ได้มีโอกาสได้มารวมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะครับผม
ครับ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านวัยรุ่น ครับพี่น้อง
อู้จำได้ครับโอ้ย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องจากไลหมองไลบอนนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจให้กับระเบียบวาทะศิลป์ค่ำคืนมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้พร้อมด้วยศิลปินทุกๆชีวิตนะครับมื้อนี้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องพี่น้องฟังล่ำจนฮอดซอดแจ้งเนาะพ่อมื้อนี้เนาะนะครับพร้อมกับอ่าล่ำเลืองจีว่าล่ำเลืองใหม่ก็ว่าได้เพราะว่าเฮาเพิ่งเรียนได้ครึ่งฤดูกาล
ครับเรื่องเก่าเอามารีมิกใหม่
พร้อมกับศิลปินคนรุ่นใหม่เล่น
และ ครับเวอร์ชันใหม่นะครับโดยเฉพาะมื้อนี้พระเอกช่วงต้นเป็นไผก่อน
พระเอกช่วงต้นจะเป็นพระเอกเสียงอ่อนท็อปนารากรเป็นผู้รับบท
พระเอกช่วงปลาย
ช่วงไปที่เป็นพระเอกแพทพีรพัฒน์เป็นผู้รับบทครับ
ดาวร้ายช่วงต้น
ดาวไล่ช่วงต้นนี่แกะกองเลย
ไผอ่ะ
เพราะว่าพี่น้องผู้ลางคนเคยติดตามแต่ว่ามื้อนี้ต้องมาเบิ่งสดๆพิสูจน์กันสดๆเลยดาวร้ายแกะกองดาวร้ายหนุ่มหน้าหวานยิ้มชวนมองเต้ายองอยู่คนเดชมื้อนี้ช่วงต้น
โอ้เออช่วงปลายได้สั่น
ช่วงไปก็สิบ่แม่นพ่อติ <laughs> ช่วงไปกับท็อปธนชัยรับบทคือเก่าบักขี่เหลาเพิ่นให้ฉายาบักขี่เหลา
<laughs> ครับผมก็สิได้รับบทเก่านะครับพี่น้องรับบทกุมาร
อะ
เป็นลูกเป็นลูกท็อปว่าแมนตีเหมือน <laughs> เป็น
โอ้ยอย่าว่าต่อ
เอ้าเป็นบุญยื่นตัวเนาะ
เป็นบุญยืน
เออคือสิคือสิบุญบ่ยังบุ
<laughs>